มีวินัยมากนะคะ ถึงเวลา ยังกับมีนาฬิกาส่วนตัว ถึงเวลาเปลี่ยนที่กินหญ้า จ่าฝูงนัมเบอร์ ดูก้นนะคะ นี่แม่มิมแม่ของแจ็คพอต ดูแจ็คพอตหางแจ็คพอตเก็บอยู่ตอนนี้
โตอีกเยอะแยะ
อันนี้พ่อ โชค หางยาว
ลอง นั่งก็ได้ ฝันลองคู่แรก มันจะโตอีก
วันนี้วันเกิดแจ็คพอตนะ แจ็คพอตอายุครบ8 เดือนพอดี ฮะ โคนเขาหนูใหญ่มากเลยแจ็คพอต